Chew Explore 1ร่วมกับศูนย์การค้าอมรินีและสำนักพิมพ์ฟรีดอมขอเชิญทุกท่านเข้าร่วมงานอมรินี Dogs Party ตอน Dog Family อีกครั้งที่คนรักสุนัขตัวจริงจะมารวมกัน เรียนรู้การปรับพฤติกรรมสุนัขแบบซีซ่ามิลาน สุดยอดนักจิตวิทยาสุนัขระดับโลก และพบกับกิจกรรมในงานอาทิ การแสดงความสามารถของสุนัขและการโชว์ตัวมะหมาจากภาพยนตร์มะหมา2ชมการประกวดการแต่งกายครอบครัวคู่เหมือน ร่วมชมภาพยนตร์กับน้องหมาในทุกค่ำคืน พาครอบครัวมะหมาของคุณมาพบกันในงาน อมรินี Dogs Party ตอน Dog Family ณ ลานน้ำพุชั้น 1 อมรินี รามอินทราวันที่ 26-29 กรกฎาคม ตั้งแต่เวลา 4 โมงเย็นเป็นต้นไป สมาชิก True Visions รับสิทธิพิเศษถ่ายภาพที่ระลึกอย่างใกล้ชิดกับดารามะหมา พร้อมรับหนังสือของซีซ่ามิลานจำนวน 30 รางวัลต่อวัน ติดตามรายละเอียดได้ทาง www.facebook.com/truevisions